เอาเป็นพูดดีอย่างนั้นแหละ
ไม่เหี่ยวแล้วคุณ ดูพี่ออมเลย
เจ๊เน่งอยู่ไหนวะ
เจ๊เน่งลงมาแล้ว
เจ๊เน่งอยู่ไหน
ฉันจะไม่เข้าแล้วเพราะว่าฉันออกทุกคลิปขอบอก ฟ้องเลย
มาเลยมาเลย
นี่ถ้าฉันออกคลิปนี้เห็นที่โดน
เป็น VIP ไง
ดื้อมาก
ดื้ออะไรกันยังไม่ทันทำอะไรเลย
ดื้อมาก
ช็อกโกแลตอ่ะ
เนี่ยดื้อ costume เขาให้ใส่ชุดหนึ่งก็มาเปลี่ยน
ไปไหมไปไหม
ยัง
วันนี้น้ำเหมือนอะไร วันนี้น้ำเหมือนอะไร เหมือนอะไรนะ
กับการเรียนต้องใจอย่างนี้ไหมลูก
จะทำงานดีกว่าตั้งแต่นี้ไม่
เหมือนอาจารย์แม่เลยอ่ะ
เฮ้ย อย่านะอธิบดีมอเรานะ
จอยแล้ว
รู้ไหม น้ำจ๋า
ไม่เคยได้เลยไม่เคยได้เลยนะ
เอ็มไม่เคยได้
แล้วนี่พี่กิ๊ฟไม่มาหรอ
พี่กิ๊ฟไม่มา
ลาได้แล้วลาได้แล้ววันที่20
น้ำอยาก